อ่ะเข้ามาไม่ต้องรอข้างบนละข้างบนนั้นพวกดึกดำบรรพ์แล้ว รู้เยอะแล้ว เอาพวกใหม่
ตามขึ้นไปข้างบน
ๆตาโตขึ้นไป ระวังตกนะ เอาไมค์ไว้เสียบไว้ที่นี่เปล่ามันจะได้ยินเสียงไปด้วย เอาอยู่กับป๋านะ <coughs> อ่ะทีนี้เราให้เราเข้าใจก่อนว่าฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ย มันจะแตกต่างจากที่อื่น นะแทบจะ โดยสิ้นเชิงเลยเราไม่ได้เน้นเรื่องของความรู้ เรื่องของเคล็ดมาก่อนไอ้นั้นเป็นเรื่องที่มาที่หลัง แต่สำคัญอย่างแรกเราต้องเข้าใจในเชิงของการเคลื่อนที่ของมันก่อนหรือว่าไดนามิกของพลังก่อน มันถึงจะบริหารและจัดการควบคุมได้ เหมือนอย่างสองคลิปเมื่อกี้นี้ที่พี่รอนให้ดูนะที่ดูใน Facebook พี่รอนนะนักลินมันจะมีคลิปเรื่องของน้ำ การไหลของน้ำเวลาเราไปกั้นมันเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันแค่เล็กๆแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์กับ ระดับของพลังมากกว่า ทีนี้เรามาเข้าใจก่อนว่าไอ้พลังที่พี่รอนพูดถึงเนี่ยนะเอาสำหรับคนใหม่มันคืออะไร เปรียบเทียบให้เข้าใจนะพลังที่พี่รอนพูดถึงเนี่ยมันคือถ้าเราคิดว่าโลกนี้คือสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง พลังคือลมหายใจของโลก นะครับโลกเนี่ยหรือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหวถ้ามันหยุดนิ่งเมื่อไหร่มันจะตายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้จะตายทั้งหมด นะโลกต้องมีการเคลื่อนไหวแล้วก็โลกก็ต้องมี movement ของลมหายใจหรือว่าพลังชี่ที่พูดถึงเนี่ย โดยที่จุดเริ่มต้นก็คือมันอยู่ใต้ดินมันก็ค่อยๆดันขึ้นมา แล้วก็มาโผล่ที่บริเวณที่มีเป็นผิวดิน เนี่ยแต่อย่างเงี้ยผิวดินทั่วๆไปมีหมดเป็นหญ้าเป็นอะไรก็มี นะแต่ว่าเวลามันพลังมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาสูง มันเกิดขึ้นมามันจะอยู่แค่ประมาณตะตุ่ม ชี่หรือว่าการเคลื่อนที่ของพลังมันจะอยู่แค่ประมาณตะตุ่มมันไม่ได้อยู่สูง ทีนี้พอ มันเกิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีกฎธรรมชาติเป็นตัวบังคับเราเรียกว่ากฎของแรงดึงดูด พลังทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนที่จากที่สูงไปที่ต่ำเสมอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไหลไปรวมกันเหมือนน้ำสมมุติเราเทน้ำตรงนี้มันก็จะมีที่ไหล นึกออกไหม สุดท้ายมันจะไหลไปรวมกันเรื่อยๆแล้วจนไปหาที่ที่ต่ำที่สุด นะไม่ว่าเราจะบังคับมันก็ยังไงก็ตามถ้าเรามีเทน้ำไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดนะ ถ้าเทแล้วหยุดมันก็หายไปใช่ไหมแต่ถ้าเรามีมันคือมันการเกิดขึ้นทุกวันมันก็จะมีการไหลของมันเป็นโฟลว์ เป็นระบบ ซึ่งระบบการไหลของมันนะคือ แม่น้ำ นะระบบของการไหลของพลังเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยโลกมนุษย์มันไม่มีถนน มันมีลำธารเล็กๆมันมีตาน้ำตามต้นไม้มันเกิดตาน้ำมันมีน้ำผิวดิน น้ำซึมออกมาแล้วมันก็ค่อยๆรวมกันเป็นลำธารเล็กๆจากลำธารเล็กๆมันก็จะค่อยๆเชื่อมกันเป็นห้วยเป็นคลองเป็นแม่น้ำแล้วก็ลงทะเล ทีนี้คุณสมบัติของน้ำเนี่ย <coughs> ที่เขาเรียกว่าห่วงกับจุ้ยน้ำกับลมเนี่ยนะ น้ำมันมีคุณสมบัติผิวหน้าของน้ำเนี่ยมันจะจับพลัง ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เป็นพลังที่บางๆขึ้นมาปุ๊บพอมันมีน้ำไหล หน้าของผิวหน้าของน้ำมันจะจับพลังไว้แล้วพลังเนี้ยมันจะค่อยๆเคลื่อนที่กันไป เพราะฉะนั้นพลังทั้งหมดมันจะถูกบังคับให้วิ่งตามน้ำพอมันดึงไปหนึ่งอันปุ๊บตัวที่ตามมาข้างหลังมันก็จะถูกดึงไปด้วย เหมือนระบบขนส่ง นะแล้วก็จะไหลรวมกันลงไปน้ำแล้วก็สุดท้ายไปลงทะเล พอลงทะเลปุ๊บมันอยู่ลึกมากสุดปุ๊บมันก็จะกลับเข้าไปใต้โลกแล้วมันก็ หมุนกลับมาใหม่อันนี้คือการเวียน การถ่ายเทของพลัง ซึ่งเวลามันเกิดมาแล้วเนี่ยพลังที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันไม่ได้เป็นบวกเป็นลบอะไรเลยมันแค่คือมันจัดแค่เป็นพลัง ทีนี้มันผ่านอะไร มันก็จะแอบสอบความเป็น สิ่งนั้น อย่างเช่นไอ้ก้อนเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันผ่านของเหม็น มันก็จะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นหยิน นะพอมันผ่านของเหม็นปุ๊บมันก็กลายตัวเองเป็นหยินแต่พอมันไปผ่านลานโล่งๆแดดจัดๆพลังงานหรือว่าแดดเผามันมันก็จะกลายเป็นหยาง มันก็จะสลัดกลิ่นเหม็นออกไปมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันไปผ่านของหอมมันตัวเองมันก็มีพลังดึงดูดมากขึ้น มันก็กลายเป็นหยางเนี่ยมันก็จะสลับไปแบบนี้มันผ่านพื้นที่ที่เป็นฝุ่น ตัวมันก็กลายเป็นหยิน มันอยู่ในพื้นที่ที่มันสะอาดมันก็ค่อยๆปลดปล่อยหยินที่มันอมไว้ ตัวมันก็กลายเป็นหยางมันจะหมุนไปอย่างนี้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาเราทำฮวงจุ้ยเราไม่สามารถทำที่บ้านเราได้ เพราะว่าเส้นทางพลังที่มันมาถึงบ้านเราเนี่ยมันผ่านอะไร นึกตามที่เรานะผ่านกองขยะมาปุ๊บ ถึงหน้าบ้านเรา พลังนั้นมีพลังจริงใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ มันถึงต้องถูกควบคุม อยู่ในสภาพแวดล้อมที่รก หมู่บ้านจัดสรรเก่าใหญ่มีต้นไม้เต็มเลยมี ถนนเป็นตะไคร่ดำชื้นไม่มีคนดูแลหญ้าขึ้น พลังที่ผ่านก็เป็นหยินมาถึงบ้านเรามันก็ยังเป็นหยินอยู่ดีแล้วถ้าหน้าบ้านเรามันไม่มีลานกว้างพอให้มันพัก ให้มันเปลี่ยนสภาพตัวเอง เราก็รับเอาพลังหยินมาใช้ตลอด เห็นไหมอาจารย์ถึงบอกว่ามันแก้คนเดียวไม่ได้มันแก้ที่บ้านเราหลังเดียวไม่ได้มันพอได้แหละแต่ว่า มันได้แค่เล็กน้อย มันไม่ได้ทั้งหมด อันนี้มันก็เลยกลับเข้าไปสู่หลักพื้นฐานฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์สอนแล้วว่าบ้านต้องมีลานหน้าบ้าน เหมือนน้ำมันสกปรกอะแล้วเรามีบ่อที่ดักพลัง แล้วทำให้น้ำมันตกตะกอน เราก็เอาน้ำนั้นมาใช้ได้ อันนี้คือประโยชน์ของลานหมิงถาง เห็นไหมคือทุกอย่างมันจะเป็นระบบ สัมพันธ์กันหมดเลยกฎเงื่อนไขต่างๆทางฮวงจุ้ยที่เราได้ยินมาเราเคยได้ยินเราเคยได้เรียนรู้มา มันมาจากพื้นฐานการเคลื่อนที่ของพลังทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวพี่ลองอธิบายไปแล้วก็ค่อยๆฟังไป ทีนี้พอพลังมันเคลื่อนที่ไปตามน้ำมันก็จะไปลงทะเลใช่ไหม นั้นสมัยโบราณเนี่ยอารยธรรมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามลุ่มแม่น้ำคือมันโดยธรรมชาติตั้งแต่คนเป็นสัตว์นักล่าแล้วเป็นโฮโมเซเปียนใช่ไหม ตรงไหนที่ เป็นลานโล่งๆมีน้ำ สัตว์ก็จะมากินน้ำ ผู้ล่าก็จะไปล่าตรงนั้นตรงนั้นมีสัตว์ชุมก็เกิดเป็นชุมชนขึ้นมา ก็เกิดเป็นอารยธรรมขึ้นมาก็กลายเป็นเมืองเนี่ยมันคือวัฒนธรรม แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้เส้นทางน้ำเป็นหลักแล้วเราใช้ถนนเป็นหลัก ทีนี้พอถนนเนี่ยมันมีมากกว่าสายน้ำ การเคลื่อนที่ของถนนมันเกี่ยวพันอะไรกับพลัง คือเวลารถวิ่งหนึ่งคัน มันก็จะมีแรงดึง พลังที่อยู่ข้างหลังมันก็จะวิ่งถูกขับเคลื่อนตามรถวิ่ง ทีนี้รถมันไม่ได้วิ่งสเปะสปะมันอยากวิ่งไปทางไหนก็วิ่งไม่ใช่มันมีถนนมันมีแนวของมัน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยมันพร้อมใจวิ่งไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะเกิดการดึงเอาพลังให้มันเคลื่อนที่เป็นระบบเหมือนกัน ลักษณะก็คล้ายๆกับน้ำไหล นึกออกไหมเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้มันพัฒนามากขึ้นแล้วมันไม่ใช่เป็นมาจากทางน้ำอย่างเดียว มันมาจากถนนด้วย ถนนที่มันผ่านหน้าบ้านเรามันเป็นยังไงมันวิ่งเร็วเป็น4เลนเป็น8เลนพลังงานมันก็ถูกกระชากไว มันก็วิ่งเร็ว นะ เนี่ยก็เข้ามากดฮวงจุ้ยบอกว่าบ้านที่อยู่ก่อนถึงไฟแดง มีพลังมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลามันหอบเอาพลังวิ่งตามมาปุ๊บมันถึงไฟแดงมันเบรก รถชะลอใช่ไหม รถชะลอปุ๊บพลังงานที่ตามหลังมามันก็ปะทะ ก็เทกลับมา ขังอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยบ้านตรงนี้ก็เลยมีพลังเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของการหยุดการเบรกการชะลอ ที่มันหยุดเลยบ้านเราไปดี เพราะว่ามันทำให้พลังถึงบ้านเราก่อน แต่ถ้าอะไรที่มันหยุดมันเบรกพลังมันอยู่ก่อนบ้านเรา ไม่ดีแล้วเพราะทันทีที่รถสตาร์ท ออกจากตำแหน่งที่เบรกมันจะวิ่งเร็วขึ้น พอรถวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บมันก็จะดึงเอาพลัง ไปด้วย เพราะฉะนั้นพลังที่หน้าบ้านเรามันก็เลยไม่มี เหมือนที่พี่เราบอกว่าให้สังเกตเวลาเราเรียนฮวงจุ้ยเราต้องหมั่นสังเกตว่า เราขับรถไปเนี่ยดูตามถนนว่าชุมชนตรงนี้หรือว่าธุรกิจตรงนี้ทำไมมันคนเยอะ เราจะได้คำตอบเองโดยอัตโนมัติว่า สภาพของพลังที่ถนนนั้นมันเป็นยังไงส่วนถนนหลักกาญจนามอเตอร์เวย์ อะไรที่มันวิ่งเร็วๆเนี่ย ตรงที่มันขายดีคือตรงที่มันมีลานเว้าเข้าไป เพื่อให้พลังมันกระจายและมันนิ่ง นึกออกนะไล่ตามไปเรื่อยอันนี้นี่คือการเคลื่อนที่ของพลังโดยทั่วไป มันถึงไปสัมพันธ์กับชีวิตเราเพราะฉะนั้นยิ่งซอยเล็กลงซอย ตัน ซอยที่ แยกเยอะๆพลังงานมันก็จะไปตามนั้น เนี่ยกฎอย่างกฎฮวงจุ้ยมีอันหนึ่งบอกว่าถ้ามันมีถนนสองสายรวมกันแล้วมาถึงบ้านเราดี อันนี้มันหมายถึงว่ามีพลังมา200 100จากเส้นหนึ่งอีก100จากอีกเส้นหนึ่ง แล้วมาถึงบ้านเราดีแต่ถ้ามันมีถนนแยกก่อนถึงบ้านเรา ไม่ดี อ่ะเราอยู่ใน local road ใช่ไหมอยู่สายใน ก่อนถึงบ้านเรามีทางตัดเข้าถนนเมน อย่างนี้ไม่ดีแล้วเพราะว่ามา100หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยมาถึงบ้านเรา แต่ถ้าจะดีก็คือมาจากเลนในแล้วตัดเข้ามา local road รวมกับถนน local road อีกเส้นหนึ่ง อันนี้พลังเยอะกว่า เห็นไหมจริงๆมันก็คือหลักบวกลบคูณหารธรรมดา พวกเราเองก็รู้ได้พวกเราเองก็รับทราบได้แต่ว่าเราไม่เคยสังเกตมันเราไม่เคยใช้มัน เราก็เลยมองข้ามมันไป หรืออีกอันหนึ่งที่พี่เราบอกว่าพลังมันเคลื่อนที่จากที่สูงไปที่ต่ำอย่างเงี้ยเนี่ยเรายืนอยู่ณที่เรายืนอยู่เงี้ยพลังมันก็จะไหลลงไปรวมกันอยู่ข้างล่าง นะอันนี้อาจารย์เขาทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อดึงเอาพลังของภูเขาสองลูกนี้ลูกนี้ยุค8กับลูกตรงนี้ยุค9เพื่อให้มันเชื่อมกัน แล้วพลังของมันทั้งหมดก็จะถ่ายลงมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่รีสอร์ท นะเนี่ยถ้ามองไปเยอะเราก็จะเห็นรีสอร์ทอยู่ข้างหน้า นะถ้าขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ขึ้นไปใช่ไหมเห็นเขาข้างนี้ไหม เขาข้างนี้จะเป็นเขาที่เป็นเรียบไปเลย เราเรียกว่าเขาโต๊ะ เขาโต๊ะเนี่ยเป็นเขาเวิร์นช่างชนิดหนึ่งซึ่งมันจะดีมากถ้ามันอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้เป็นความรู้มากขึ้นแล้วนะอันนี้ภูเขาใหญ่ ภูเขาประธานในพื้นที่ อยู่ในยุค8คือ NE ตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศใต้ อันนี้คือการดึงพลังมารวมกันแล้วก็ส่งกลับไป ที่บ้านภูเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าอาจารย์ทำตำแหน่งไหนก็ตาม ทั้งหมดก็จะกลับไปรวมกัน เพื่อทำให้พลังฮวงจุ้ยในบ้านภูเขามันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าในแต่ละจุดของมันมันก็จะมีลักษณะเด่นของมัน เหมือนเมื่อวานที่อาจารย์อธิบายให้พวกเราฟังว่า มีด มันก็ใช้ในลักษณะในการหั่นในการตัดส้อมมันก็ใช้ในการจิ้ม นั้นถ้ามันมีทั้งมีดทั้งส้อมมันก็กินง่ายกว่าหรือมันมีช้อนเพิ่มมาอีกแบบหนึ่ง เรากินได้หมดทุกอย่างเลยน้ำซุปเราก็กินได้ใช่ไหม เนื้อเป็นชิ้นเราก็กินได้ข้าวเป็นคำเราก็กินได้เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการกินเนี่ยมันแตกต่างกัน แต่ว่ามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แล้วสมมุติเรามีช้อนใช่ไหมมันก็ใช้แทนได้หลายอย่างแล้ว ฉะนั้นการทำแต่ละจุดเนี่ยที่ท่านอาจารย์เน้นหรือว่าท่านอาจารย์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายก็เพื่อแก้ไขปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ อย่างเช่นเราเป็นคนที่มีหมายเลขที่มันหมดเวลาไปแล้วอย่างเงี้ยเราเป็น6เราเป็น7เราทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วทีนี้จะให้ไปแก้ที่บ้านมันก็ใช้เวลามาก เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็เลยใช้พลังของพื้นที่เป็นตัวแก้ไข อันนี้ตัวอย่างนะเดี๋ยวพี่เรานอกเรื่องมาแล้วเดี๋ยวคนที่ ตามฟังก็จะงงกลับมาคุยกันถึงเรื่องพลังก่อน พอพลังมันไหลลงไปรวมกันที่ต่ำ ทีนี้เราลองไปคิดตามที่เรานะว่าบ้านเราเนี่ยบ้านเราสูงกว่าถนนหรือถนนสูงกว่าบ้าน ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่นะ <laughs> ยกเว้นในบ้านบางบ้านนะที่มันถนนมาทีหลังเนี่ย โดยทั่วไปบ้านเราจะถมสูงกว่าเพราะเรากลัวน้ำใช่ไหมเราก็ถมบ้านเราสูงกว่าถนน เพราะฉะนั้นเวลาพลังมันไหลเนี่ยมันไหลจากบ้านเราออกไปหรือว่ามันไหลจากข้างนอกเข้าบ้านเรา เพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามเขาถึงต้องมีรั้ว บ้านต้องปิดประตูตลอดเวลา บ้านเปิดประตูไม่ได้เรารับลมแต่ว่าพลังมันวิ่งออก หน้าบ้านเรามีถนน มีแรงดึงไหม มีแรงดึงเพิ่มไปอีกเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ยกสูงพลังมันก็จะออกจากบ้านไปหมดเลย บ้านนั้นก็อยู่ในสภาวะที่ขาดพลัง นะพลังที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะช่วยอะไรมันจะช่วยในการ ทำให้เรา อธิบายยังไงจะให้เห็นภาพมันเหมือนน้ำมันแล้วมันเหมือนกระแสไฟฟ้าแล้วกัน สมมุติถ้าเราอยากทำงานใหญ่เราจะไปในพื้นที่ที่ต้องใช้กำลังงานเยอะเราก็ต้องมีเครื่องจักรใหญ่แต่ว่าน้ำที่มาบ้านเราหรือว่าพลังงานที่เข้ามาบ้านเรามันมีน้อย เราก็ขับเคลื่อนมันไม่ได้ มันก็จะเกิดปัญหาก็คืองานที่เราอยากทำเนี่ยมันจะติดติดขัดขัด กระท่อนกระแท่นไปเรื่อยๆไม่โฟลว์ หรือเราต้องการไปไกลสมมติเราต้องไปเชียงใหม่ แต่น้ำมันเรามีวิ่งไปได้ถึงแค่นครสวรรค์ เราไปถึงนครสวรรค์เราก็ต้องไปหยุดรอก่อนเพื่อให้น้ำมันเรามันมีเพิ่มขึ้น แต่ในขณะคนอื่นที่เขามีน้ำมันสำรองมากกว่าเขาไปได้ไกลกว่า เราก็จะเป็นคนที่พลาดโอกาส อันนี้นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะเกี่ยวกับเรื่องของพลังทำไมต้องมีหมิงถางเพราะต้องการที่สะสมพลังไว้เยอะๆทำไมต้องมีหมิงถางใหญ่เพราะต้องการเป็นลานที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าฟอกล้างพลังจากหยินให้เป็นหยาง เพื่อจะได้เอามาใช้ได้ง่ายขึ้นอันนี้คือตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูบ้านอาจารย์แต่ละหลังว่าจะมีตัวอย่างนะอันนี้โดยสังเกตว่าพลังเป็นลักษณะรูปแบบนี้ มีอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลกระทบกับพลังอันนี้ลืมบอกไปไม่บอกไม่ได้ คือโลกเนี่ยมันหมุนรอบตัวเอง นะโลกเราหมุนรอบตัวเอง เรายืนอยู่เราไม่รู้สึกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยบนโลกเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยง มันมีกราวิตี้ ไอ้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะทำให้พลังเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะเหมือนเราทดลองเทน้ำออกจากขวดถ้าเราเทน้ำธรรมดาเนี่ยมันออกช้าใช่ไหมถ้าเราตั้งขวดขึ้นแล้วเราเขย่าแบบนี้ มันจะหมุน แล้วมันก็จะออกมาทีเดียวเลยอันนี้คือแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูด อันนี้มันมีผลกับทางการเคลื่อนที่ของพลังเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าพลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้ปุ๊บ เราจะเข้าใจอีกหลายกรณีเช่นถ้ามันเป็นวงกลมมันไม่สามารถเลี้ยวได้ นึกออกไหมมันเหมือนลูกข่างถ้าเราปั่นมันให้มันหมุนเป็นกลมๆอย่างนี้นะ เราจะบังคับมันเลี้ยวซ้ายทันทีอย่างเงี้ยมันเลี้ยวไม่ได้มันจะมีแรงสปรินเพื่อจะฉีกออกไป นะ ยิ่งเลี้ยวขวายิ่งยากใหญ่เลย มันก็จะฝืนธรรมชาติไป นะอันนี้ข้อหนึ่งละเลี้ยวไม่ได้สองคือเมื่อมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมมันถอยหลังไม่ได้ พลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้มันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเดียวมันไม่มีทางถอยหลังกลับมาเป็นไปไม่ได้ นะ สามคือมันจะยูเทิร์นได้มันจะต้องใช้พื้นที่ใหญ่มาก ถ้าเราจะให้มันกลับมาเนี่ยมันจะต้องใช้พื้นที่ใหญ่มากเพื่อตีวง แล้วอ้อมกลับมา อันนี้คือหลักของการเคลื่อนที่ของพลัง เราจะใช้ประโยชน์จากพวกนี้ในการบังคับหรือในการควบคุมพลัง เหมือนอย่างผมอธิบายที่ว่าถ้าห้องที่มันย้อนทางกับ เส้นทางมาของพลัง มันไม่มีทางเลยที่พลังมันจะวิ่งถอยหลังกลับเข้าไป เพราะว่าพลังเนี่ยมันเป็นไดนามิกที่มันวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว เนี่ยนี่คือสาเหตุทำไมเขาถึงบอกว่าเนี่ยกฎทางฮวงจุ้ยมันก็มาจากเนี้ยบ้านต้องลึกมากกว่า กว้าง เพราะฉะนั้นทันทีที่บ้านมันตื้นพอพลังมันสตาร์ทปุ๊บมันหมุนอย่างนี้ปุ๊บมันจะหมุนแล้วมันจะหาทางออกไปข้างหลัง มันไม่สามารถวิ่งไปข้างๆได้ ระยะในการเก็บพลังหรือในระยะในการควบคุมพลังมันจะมีเท่าความลึกของบ้าน เนี่ยอันนี้เนี่ยมันคือเงื่อนไขทั้งหมดในการที่มันเป็นกฎทางฮวงจุ้ยถ้าเราเข้าใจพื้นฐานนะอันนี้พี่รอนพยายามสอนพวกเราให้มันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆสำหรับเด็กๆรุ่นใหม่แล้วก็สำหรับ คนที่เรียนใหม่ๆพี่รอนไม่อยากให้เข้าใจเป็นลักษณะเป็นสายมู คือเข้าใจเป็นสายมูมันง่ายงูทุกอย่างเป็นอาถรรพ์ตั้งนู่นก็รวยตั้งนี่ก็รวยอย่างเงี้ยมันไม่จริงหรอก ถ้ามันตั้งแล้วมันรวยขนาดนี้มันไม่มีใครจนแล้ว ใช่ไหมหรือเหมือนซื้อของเคล็ดไปแล้วไปตั้งเคล็ดแล้วมันจะรวยอย่างเงี้ยอีร้านขายเคล็ดเยาวราชมันโคตรรวย เพราะมีทุกอย่าง มันไม่ใช่นะพวกเราต้องเข้าใจเบสิกอันนี้ก่อน แล้วค่อยข้ามไปอันนั้นมันเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อเราละอันนั้นมันเป็นเรื่องของการควบคุมด้วยพลังแล้วอันนั้นมันยากกว่านี้ แต่แค่เรียนรู้แค่นี้ ทำให้เราควบคุมชีวิตเราได้ดีขึ้น มาก นะ สองอย่างนี้จำไว้พลังเคลื่อนที่จากที่สูงไปที่ต่ำพลังเคลื่อนที่เป็นวงกลม ลายต่างๆที่พื้นหรือว่ามุมเสามุมตึกทั้งหลายที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นอุปสรรคในการ เคลื่อนที่ของพลังก็คือ พลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลม พอมันไปเจอมุมปุ๊บมันเป็นไง มันก็จะถูกฉีกออกมา จากหนึ่งก้อนมันจะกลายเป็นสองก้อน นะยิ่งมีมุมเยอะเท่าไหร่มันยิ่งกระจายตัวมากขึ้นเท่านั้น ทีนี้ อุปมาอุปไมยเหมือนเอาเงินล้านหนึ่งให้พี่ให้เงินล้านหนึ่ง กับพี่ให้วันละบาท1 ล้านวัน มีประโยชน์ไหม เห็นไหมถ้าพลังเนี่ยมันถูกแตกมันถูกทอนออกไปเป็นชิ้นเล็กๆมากมายมันไม่มีประโยชน์ มันจะต้องรอให้มันรวมกันใหม่ อันนี้ก็ย้อนกลับไปว่าทำไมถึงบ้านต้องมีลานหมิงถางใหญ่ เพื่อให้พลังที่มันแตกเล็กๆจากการที่มันผ่านอะไรมาก็ไม่รู้เงี้ยรวมกัน หรืออันหนึ่งที่อาจารย์ถือมากก็คือก่อนถึงบ้านเรา เราอยู่ในบ้านต่างจังหวัดยังไม่เจริญใช่ไหมก่อนถึงบ้านเราเป็นรั้วลวดหนามหมดเลย นะสองข้างทางบ้านเราเป็นรั้วที่มีหนามอะ หรือว่าต้นไม้ที่มีหนามก็ได้ เวลาพลังมันผ่านมาปุ๊บมันจะถูกแทงแล้วมันจะแตก เป็นชิ้นเล็กๆๆๆมาถึงบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นพลังที่แบบเป็นย่อยๆเหมือนเหรียญบาทอะ เอาไปใช้ก็ยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอให้มันตกผลึกรวมกันอีกแต่บ้านเรามีระยะหน้าบ้านเราแค่5 เมตรหรือว่า10 เมตร มันยังไม่ทันรวมเลยมันไปแล้ว มันก็เลยทำให้เราทำงานได้ช้ามีอุปสรรค อาจารย์เรียกลายเหล่านี้หรือว่าลายพื้นที่เป็นแตกๆเนี่ยพวกนี้ว่าเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของพลัง ทำให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาช้าลงไปอีก เป็นการขวางการเคลื่อนที่ของพลัง เห็นไหมอันนี้คือเรื่องของรูปแบบในการเคลื่อนที่นะ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่ามันจะบริหารยังไงในบ้านเนี่ยตอนที่ไปบ้านบัวบ้านตัวอย่าง แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเรื่องพื้นฐานทีนี้ที่พามาตรงนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะอธิบายก็คือ เรื่องของเวลา อีกอันหนึ่งในทางฮวงจุ้ยที่สำคัญมากคือเรื่องของเวลา คือเราอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเราเกิดตื่นขึ้นมาวันหนึ่งพระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออก ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็ค่อยๆร้อน พระอาทิตย์ตรงหัว แล้วก็พระอาทิตย์ตก ไม่ต้องทำอะไรเลยเวลามันเปลี่ยนของมัน นะถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่หันตาม เราไม่ปรับตัวเองตามสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป เราก็เสียหาย นึกออกไหมอ่ะสมมุติถ้ามันเป็นตะวันตกมาส่องเราใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ ก็ต้องรู้จักหันรับ หรือกลางวันมันมีแดดออกตรงๆใช่ไหมก็ต้องหาร่มมาบังเพื่อที่จะให้อยู่ได้เพราะฉะนั้นคนมันจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปและเวลาที่เปลี่ยน ในหนึ่งยุคเนี่ยในหนึ่งยุคทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราแบ่งแต่ละยุคออกเป็น20ปี นะ เริ่มจากเนี่ยสมมติตอนนี้ที่เราอยู่ในยุค8เนี่ยนะก็คือตั้งแต่ปี47หลังตรุษจีนปี47มันก็จะไปหมด ในก่อนตรุษจีนปี67ซึ่งก็อีกไม่กี่ปี อันนี้แบบแบ่งแบบเท่ากันเลยนะให้เราเข้าใจตรงๆมันมี9ยุคเพราะฉะนั้นมันจะถูกแบ่งเป็น9ช่วงเวลา นะปัจจุบันนี้อยู่ในยุค8จะหมดแล้ว ยุคที่มันจะเข้ามาเนี่ยหลังตรุษจีนปี67มันจะกลายเป็นยุค9พอถัดจากยุค9ไปปุ๊บมันก็จะกลับไป reverse ไปเป็นยุค1ใหม่ แล้วก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ให้พวกเราเห็นภาพมากขึ้นจะได้ get ในตั้งแต่ยุค5นะยุค5เนี่ยยุค5เขาจะใช้ดาว2ช่วงยุค5ต้นยุคเขาจะใช้ดาว4ยุค5ตอนปลายตอนกลางยุคมาแล้วเขาจะใช้ดาว6เพราะฉะนั้นตั้งแต่ยุค5ยุค6ยุค7ยุค8เป็นยุคที่ แกนพลังหรือว่าแนวทางของพลังมันไปเป็นพลังของฝั่งตะวันตก นะ กี่ปีอะนะ6 7 8ใช่ไหม เนี่ย5 6 7 8ก็ประมาณนี้ประมาณอยู่ประมาณทั้ง80บวกลบนิดหน่อย อันนี้ก็คือความรุ่งเรืองหรือความศรีวิไลมันก็จะไป ในทางซีกโลกตะวันตก แต่ปัจจุบันนี้พอมันเปลี่ยนใหม่มันจะเข้ายุค9แล้ว นั้นยุค9ยุค1มันจะเป็นแกนพลังของซีกโลกตะวันออก นะช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามหาอำนาจเป็นจีนเป็นอินเดีย พลังงานมันก็จะถ่ายเทมาแต่ว่าช่วงที่มีการเปลี่ยนถ่ายของพลัง มันจะเกิดปัญหา ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ทุก100ปีทุก80ปีแหละมันจะมีไซเคิล ที่มันจะมีเรื่องใหญ่ๆเป็นระยะระยะ นะอันนั้นคือถ้าเราเรียนแบบให้สนุกเราไปไล่เทียบประวัติศาสตร์เราจะเข้าใจ แต่ทีนี้พี่รอนอันนั้นมันไกลตัวไปเอาใกล้ๆก็คือพลังในแต่ละยุคมันจะให้คุณสมบัติในลักษณะ แตกต่างกัน อย่างเช่นในยุค6เนี่ยในยุค6เนี่ยนะมันเป็นยุค6ยุค6จะเป็นยุคของผู้มีอำนาจ ของข้าราชการ เราย้อนนึกถึงตัวเองแล้วกันตั้งแต่ในของเราเนี่ยในช่วงยุค6เนี่ยนะ ก็จะเป็นผู้มีอำนาจหรือว่า อาชีพในฝัน พลังงานหรือว่าคนส่วนใหญ่มักจะเน้นที่จะเป็นข้าราชการ ถูกไหม พอมาถึงยุค7ยุค7มันจะเป็นเรื่องของการพูดการใช้เสียง การแสดง มันก็จะเป็นยุคที่มีการคาราโอเกะทั้งเมือง มีทอล์กโชว์มีอะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวกับ การใช้เสียงในการทำมาหากินในยุค8มันเป็นยุคของไอที มันเป็นยุคของความรู้เป็นยุคของวัยรุ่นอายุน้อยที่ทำงานเป็นยุคของ อสังหาริมทรัพย์พวกบ้านที่ดิน นะ ในยุค9เองเนี่ยมันเป็นเรื่องของแฟชั่นมันเป็นยุคของธาตุไฟ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่มันสวิง3 ปี เนี่ยอาจารย์ก็แนะนำสมมติอ่ะเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์เรียนรู้อย่างเงี้ยอะไรที่มันลงทุนแล้วมันต้องคืนทุน มากกว่า3 ปีอย่าไปทำ เพราะว่าไซเคิลของธุรกิจมันจะ change ไวมาก มันจะไม่ได้ทุนคืนง่ายๆมันจะหนักไปทางแฟชั่นทางสุขภาพ ซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างเกษตรนี่ก็ยังเป็นของยุค9อยู่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ อันนี้คือตัวอย่าง นะเนี่ยถ้าเราเข้าใจท่วงเวลาแล้วเราก็จะเข้าใจ ทีนี้ มันก็ต้องสอนกลับไปอีกว่าในแต่ละยุคในแต่ละตัวเลขมันเป็นยังไงอันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงออนเซ็นแล้วกัน นะเพื่อจะได้เข้าใจเรื่องของเวลาเรื่องของทิศทางเรื่องของยุคมากขึ้นปะ เดี๋ยวเรามูฟไปก่อนไปนั่งกันตรงนู้น
พบกันช่วงต่อไปด้วย
พบกันช่วงต่อไปนี้